ลูกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาทําเมนูเมนูผัดผักกันนะคะผัดผักวันนี้ผักมาไก่นะคะผัดผักฮ่องกรงเลยนะจะบอกให้ผักมาจากฮ่องกรงเลยนะขอบคุณหลายๆนะคะนี่นะคะลูกสุดท้ายนะคะแล้วก็ผักครึ่งแบบนี้นะคะผักครึ่งแล้วก็ตัดสี่นะคะตัดกลาง เสร็จแล้วหนึ่งหนึ่งคือหนึ่งวีพออีกอันนึงเอาเก็บไว้ก่อนเอาแค่นี้พอเดี๋ยวกินไ้วยหมดแค่นี้ก็เยอะนะเดี๋ยวจะถึงอะไรนะหน้าลอยกระทงล้วลอยกระทงใครไปลอยที่ไหนคิดหรือ,อยังคะเราจะไปลอยกระทงที่ไหนดีขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณแม่ไก่นะคะความรับในใจสวัสดีค่ะคุณอนุสรสวัสดีค่ะความรับในใจขอบคุณนะคะยินดีตอนดานะคะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะอ่านแต่ชื่อจะอ่านย้อนไปย้อนมาขอโทษขออภัยนะคะนี่นะคะคอมเมนต์มันไม่วิ่งต้องเอามือเลื่อนขอบคุณนะคะคุณทําแหลกสวัสดีนะคะนี่นะคะบ้านนี้ก็ทําแหลกนะคะทําทุกอย่างนะคะใคร ยังไม่ได้เป็นเพื่อนก็ไปจับไม้จับมือกันได้นะคะฮั l โหลไม i เฟน thank you so much นะคะคนภาษาอังกฤษนะคะ O M W I L D L I F E นะคะ thank you so much thank you so much นะคะขอบคุณหลายๆนะคะพี่กาฟแฟสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะวันนี้พามากินนี่นะคะเมนูหวานนะคะเมนูหวานเราทำเมนูหวานก่อนเดี๋ยวจะ เราจะไปทําเมนูของขาวแล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็จะมากินข้าวกันนะคะใครว่างอยู่รอกินข้าวกันได้เลยนะคะยินดีนะคะยินดีมากๆเลยพี่แวะมาเที่ยวบ้านแล้วก็มากินข้าวมาเที่ยวเล่นกันได้นะคะคุณทําแหลกก็สวัสดีพี่กาแฟนะคะแม่ไก่สวัสดีค่ะแม่ไก่ก็สวัสดีคุณทําแหลกนะคะสวัสดีคุณอนุสรจากน้องดานะคะ เดี๋ยวนะคะจะอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยได้นะคะจะขอทักรายชื่อนะคะทําแหลกนี่เธอพูดเธอบายบายอย่างเดียวเลยใช่ไหมเธอทําอะไรไม่ได้เลยนะคะเอาปูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาปูขอบคุณนะคะผมไม่มีคู่ลอยกลัวกระทงหลงทางเอาเอาเอานี่เอาเชือกผูกไว้มันจะได้ไม่หลงไปไหนมันจะอยู่กับเราเนี่แหละคุณทําแหลกก็ สวัสดีคนภาษาอังกฤษนะคะฮัลโหลฮัลโนะคะจากทำแหลกนะคะใครจะเอาประแจบอกนะคุณนาลาสวัสดีค่ะคุณนาลาฟอรมรี่นะคะใครว่างๆก็ไปส่งกําลังใจคุณนาลาได้นะคะก็จะขึ้นไลฟ์อยู่เขียนไม่ได้ไปหาพี่เขานานละนี่เดี๋ยวเราปิดฝาไว้นะคะตอนนี้ โอ้ยมันจะเดือดมากเกินไปเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะมัวแต่อ่านคอมเมนต์ไม่เอาครับบ้านไม่มีประโยชน์ไม่มีวิชขอบคุณนะคะคุณนารายินดีต้อนรับนะคะนี่นะมาขอชิมเอ,อเขาเรียกอะไรนะนี่เป็นคนยังไงเนี่ยนึกไม่ออกก็ทีทำกล้วยบวชีก็นึกไม่ออกนะคะนี่นะคะขอชิมน้ำนิดนึงนะคะ นี่นะคะมาค่ะมาชิมน้ำด้วยกันนะคะน้ำกล้วยบดชีนะคะสุดยอดหวานมันเค็มนะมันจะมีรสเค็มๆนิดนึงถึงจะอร่อยอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราปิดฝาไว้นะคะแล้วเรามาทำเมนูผัดผักกันนะคะอย่าเพิ่งหนีนะคะอย่าเพิ่งหนีนะคะบ้านเยจะลบนิดนึง นนะคะีเดเราไปหัน่นก,กันนะคะก็ไมต้ออมากมันมันนิ่มอยู่เสียงจะดังก็ลองป้องแป้งนิดนึงนะคะ มานะคะ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน